เด็จวัดชโยพิมพ์6ชั้นอกตันวันนี้ท่านสามารถดูได้เลยว่าเก๊หรือแท้ที่เรียกว่า อกตลอดก็คือ อกของพระเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยอกของพระตรงเนี้ย จะเป็นอกร่องมือที่ประสานกันตรงนี้จะมีเนื้อนะครับนูนๆขึ้นมาก้อนหนึ่งนะครับพอมือประสานกันเนี่ยจะมีเนื้อตัวนี้ก้อนหนึ่งเลยนะครับ นะฮะสังเกตเลยนะครับนี่คือจุดตายอีกจุดหนึ่งจุดสำคัญนะฮะข้างหูจะมีเส้นนะครับที่ขวางจากใบหูถึงโหนกเนี่ยข้างแก้มนะครับโหนกแก้ม ตรงนี้เส้นหนึ่งเป็นอีกองค์หนึ่งนะฮะ ที่ผมอยากจะให้ดูว่านี่คือเป็นเอกลักษณ์ของวัดชโยหูใบสีหูจะติดนะฮะแล้วก็เฉียงออกนะฮะ ออกซ้ายออกขวาด้านบนนะฮะแต่ตรงนี้จะมียังไงก็ต้องมีเส้นหนึ่งนะฮะมุมนี้นะ นี่ จะมีเส้นแตกหนึ่งเส้นนะฮะแล้วเส้นแตกเส้นนี้ จะคมถ้าเนื้อเกินออกมานะครับสังเกตนะครับตรงนี้จุดสลบเลยนะครับซึ่งทำไม่ได้นะฮะต้องมีเส้นน้ำตกวิ่งบนนี้หนึ่งเส้นนะครับเลยกรอบกระจกมา นี่นะครับนี่ซุ้มพระนี่กรอบกระจกเนื้อที่เกินมานะครับบล็อกเขาจะมีเส้นอยู่ หนึ่งเส้นวิ่งอยู่บนนี้นะครับ เนี่ยวิ่งยาวๆเลยอย่างนี้เลยหนึ่งเส้น